ของมันแพงขึ้นนะ
อะไรนะครับ
ของมันแพงขึ้นเยอะเลย
อ๋อรายได้เราก็แพงขึ้นเพิ่มมากขึ้นด้วย นะครับอย่างเช่นอย่างที่ผมมักจะยกตัวอย่างเนี่ยครับเมื่อประมาณสัก80กว่าปีที่แล้วใช่ไหม
เออ
ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง5 สตางค์
อืม
ตอนนี้50 บาทบางคนอาจจะบอก60 บาทไปแล้วเนี่ยนะครับนะแต่ว่าเราก็ยังอยู่รอดไม่มีใครเสียชีวิตนะครับเพราะว่าอดตายอะไรวันนี้ใช่ไหมครับแม้แต่ สุนัขยังไม่อดตายเลยใช่ไหมครับนะดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันดีขึ้นเรื่อยๆคือถ้าเกิดตอนที่5 สตางค์เนี่ยนะครับข้าราชการอาจจะมีเงินเดือนเดือนละ10 บาท
อืม
นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็เปลี่ยนแปลงมากขึ้นแล้วนะครับบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า
อืม
เรารายได้น้อยลงนะเพื่อได้รายได้เพิ่มขึ้นน้อยลงเนี่ยครับแต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะซื้ออาหารได้นะทุกอย่างก็เกิดขึ้นนะครับและระบบเรามักจะพูดบอกว่ามันจนลงอะไรต่างๆนานาเนี่ยครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยนะสังคมเราดีขึ้นหลายต่อหลายอย่างเลยนะครับอย่างเช่นการศึกษาเนี่ย
เออ จริง ฮะ ฮะ ฮะ
สมัยก่อนคนที่อ่านออกเขียนได้เนี่ยมีไหมครับมีน้อยมากเลยนะไอ้จบมหาลัยมานี่ถือว่าสุดยอดแล้วใช่ไหมครับนะแต่เดี๋ยวนี้คนอ่านออกเขียนได้นี่เกือบ
อ่า
100% แล้วนะนี่ก็เป็นกรณีหนึ่ง เมื่อประมาณสัก60 ปีได้แล้วเนี่ยนะครับนะอายุขัยของคนเราเนี่ยเฉลี่ยจะประมาณ50 ปี
ฮะ
อย่างผมนี่67นี่สมควรตายแล้ว
อุ้ย
เพราะว่ามันอายุเกินแล้วใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยอายุขัยโดยเฉลี่ยเนี่ย80 ปี
เดี๋ยวนี้ longevity ฮะ
เพราะอะไรครับเพราะว่าเรามีอาหารดีขึ้น
ใช่เลย
นะมียาปฏิชีวนะซึ่งสมัยก่อนไม่มีนะครับ
อืม
นะนอกจากนี้เนี่ยนะครับนะเราก็มองดูในแง่ที่เรื่องของการคมนาคมขนส่งต่างๆเนี่ยครับก็ดีขึ้นนะทุกคนมีมือถือ
อืม
นะเพียงแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะ ได้เงินมาน้อยกว่าพวกเศรษฐีน้อยกว่าคุณท็อปอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับนะแต่เราก็ได้มีต่างๆดีขึ้นกว่าเดิม
อ่า
ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ยอมรับสิ่งนี้เนี่ยแต่นี่เป็นความจริงเพราะว่าเราไม่ได้มีรายได้เดิมถ้าวันนี้เนี่ยเรายังมีรายได้เดือนละ100 บาทสมมุติเนี่ยนะครับเราคงซื้อก๋วยเตี๋ยวกินไม่ได้แล้วล่ะเพราะชามละ50ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้รายได้ก็เพิ่มมากขึ้นอย่าลืมนะครับไม่มีใครอดตายเพราะไม่มีอาหารกินนะเพราะว่าเงินเฟ้อเลยนะครับแต่เนี้ยเป็นข้ออ้างนะครับอ้างขึ้นมาเพียงให้เรารู้สึกว่าเนี่ยเรา
อ่า
กลัวเงินเฟ้อนะครับแล้วเราก็ไป ลงทุนในทางอื่นดีกว่าซึ่งไอ้การลงทุนทางอื่นเนี่ยที่เราคิดว่าดีกว่าเนี่ยมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับ
อ่า
นะถ้าเราลงทุนจริงๆเนี่ยเราจะไปลงทุนทำธุรกิจของเราเองนะขายชายสี่หมี่เกี๊ยวหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ
ครับ
นะมีการลงทุนที่สร้างฝีมือของเราขึ้นมาแล้วก็ต่อไปเราเลือกไปเนี่ยครับเรายังสามารถขายอสังหาริมทรัพย์เราได้โต๊ะตู้เตียงก็ขายได้หรือไม่ก็เรียงขายแบรนด์ของเราได้ด้วย
อ่า
ดีกว่ามานั่งเล่นอะไรต่างๆแบบนั้นนะครับ
นี่ดรมองว่าเงินเฟ้อไม่มีจริงเพราะว่าของแพงขึ้นเงินเดือนเราก็ได้มากขึ้นด้วย
ครับผม
ค่าจ้างที่สังคมให้ค่าเนี่ยมันสูงตามจำนวนราคาสินค้า อะไรมันขึ้นก่อนกันล่ะเงินเดือนขึ้นก่อนหรือว่าสินค้ามันแพงกว่าก่อน
บางทีมันก็สินค้าก็ต้องขึ้นก่อนเพราะว่า มันคนขายก็อยากจะขายนะครับอย่างเช่นว่าวันนี้เราไปจับปลาที่ทะเลนะครับปรากฏว่าวันนี้ปลามันออกมาให้เราจับน้อยลงนะเราก็อาจจะต้องขึ้นราคาลงไปบ้างขึ้นมาบ้างเนี่ยครับหรือว่าผักชีที่เราปลูกเนี่ยนะตามฤดูกาลนี้ได้น้อยผักชีเราก็จะแพงกว่าปกติบ้างนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติซึ่งมีการขึ้นขึ้นลงลงเป็นไซเคิลอยู่แล้วนะครับ
อ่า อ่า อืม เข้าใจเลยฮะแม่อาจารย์ก็เลคเชอร์มาดีนักเรียนไม่ตั้งใจฟังเลย CK ฮะ พอจะคุยต่อประเด็นนิดนึงได้ไหมฮะว่าเงินเฟ้อไม่มีอยู่จริงเพราะว่าคุณบอกว่าเงินคือหนี้
คือ <laughs> เงินเฟ้อไม่อยู่จริง
เออยังไง ก่ายหน้าผากเลย
ผมก็ไม่รู้ว่า
เมื่อกี้เพิ่งไอซ์บาธไปอารมณ์เย็นๆหน่อย
เย็นๆผมเย็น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  เอาอย่างนี้ครับผมว่าผมขอไม่บอกว่าไม่อยากจะเถียงว่าเงินเฟ้อมีอยู่จริงเพราะมัน